เมื่อดูจบ สาม อย่างที่จะได้คือ หนึ่ง ถ้าหากคุณเพิ่งเรียนจบหรือว่าเรียนอยู่ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีทักษะที่แน่นพอจะแก้ไขยังไง สอง วิธีการเริ่มต้นง่ายๆ และ สาม ปัญหาที่เนยเคยเจอเมื่อเรียนจบพร้อมวิธีแก้ไขค่ะ แล้วก็มีแถมบรรยากาศมหาลัยอังกฤษด้วยนะสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอช่อง ซี ที นะคะ ช่องเราจะให้ความรู้และความรู้สึกดีๆ เกี่ยวกับการสร้างรายได้สายครีเอเตอร์ค่ะ
วันนี้เราตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่า มาอยู่ที่ Welcome back Bristol we miss you I miss you too. ตอนช่วงสมัยเรียนก็คือมีเจอหลายปัญหานะคะ เข้าใจเด็กๆเลยคือแบบเหมือนจะมีแบบงานอีเวนต์มหาลัยเยอะแยะ เราก็อยากจะ enjoy ชีวิตวัยรุ่นของเราใช่ปะเหมือนพอเรียนไปบางทีอะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เอามาใช้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนที่เนยเรียนอยู่ใช่ไหมซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองที่เนยเคยเรียนสมัยก่อนเว้ยก็จะมาที่นี่ค่ะ ที่นี่ซึ่งตอนนี้มันมันปิดแล้วปะ มันปิดแล้วอะคือมันเป็นคลับเว้ยชื่อว่า เอส ดับเบิลยู เอ็กซ์ ก็คือตอนกลางคืนก็จะมาตื้อที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเด็กๆก็เอออาจจะไม่ได้มาบ่อยหรอกแต่ว่าไปเที่ยวเล่นไปอะไรอย่างนี้บ่อย แต่แน่นอนว่านอกจากเที่ยวเล่นคือเราก็จะต้องทำงานอะไรด้วยแน่นอนอยู่แล้วเนาะแต่ถึงอย่างนั้นอะมันไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อให้เราอะเจอแบบโลกจริง พอเสร็จปุ๊บเราก็เคว้งรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ได้มีอะไรที่เรามั่นใจขนาดนั้นนะ get ปะแล้วก็เวลาจะไปสมัครงานคือเราก็รู้สึกว่าแบบไม่มีประสบการณ์ไปสมัครงานแล้วเขาปฏิเสธเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่มีประสบการณ์ ถ้างั้นเราจะแก้ปัญหาที่แบบเราไม่มั่นใจในตัวเอง หรือรู้สึกว่าเราไม่มีทักษะพอไม่เก่งมากพอทำยังไงเออเริ่มต้น วิธีการแรกนะคืออยากให้ทุกคนลองทำโซเชียลมีเดียก่อน ซึ่งอย่าเพิ่งรู้สึกว่ายากเกินไปคือจริง ๆ แล้วอะโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นเออทำอินสตาแกรมง่ายๆ แล้วก็ใส่แบบภาพลงไปลองทำการตลาดเบาๆ ดูไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ เพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยให้ส่วนตัวเนยเองอะคือเนยได้ทักษะหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการตลาด <laughs> ขายของยังไงสองรู้ว่าแบบเฮ้ยต้องคุยกับลูกค้ายังไง แล้วสามถ้าสมมติว่าอีกหน่อยมีทีมอะมันก็จะรู้ว่าแบบเราจะต้องคุมลูกน้องยังไงเออนี่สำหรับคนที่แบบอยากจะทำเป็นธุรกิจในอนาคตด้วย คือบอกได้เลยว่าถ้าทำโซเชียลมีเดียได้เรียนเยอะกว่าแบบ เอ็ม บี เอ อีกนะคะ โอเคเนี่ยอาจจะไม่สามารถเคลมได้นะคะว่ามากกว่า เอ็ม บี เอ หรือเปล่า แต่ที่รู้คือเราได้ลอง practical ทำจริง ๆ แล้วก็จะได้ทักษะแต่ละส่วนที่มันแบบจำเป็นสำหรับ business ค่ะ แล้วอย่างส่วนตัวเนยประสบการณ์ใช่ปะคือเรียนจบมาแล้วไปสมัครงานสมัครไม่ได้ไม่ได้งานเว้ยแต่พอทำโซเชียลมีเดียแล้วมันมีผู้ติดตามระดับหนึ่งอะจริงๆตอนแรกไปสมัครเป็นกราฟิกของที่บริษัทหนึ่งแล้วเขาก็รับแต่เขาไม่ได้รับเป็นกราฟิกนะเขาบอกว่าเขาอยากรับให้เราเป็น social media manager ไปช่วยดู YouTube ให้เขาเว้ยเราก็แบบเออโอเคเนาะพอเราทำโซเชียลมีเดียได้สุดท้ายมันก็แบบมันก็มีโอกาสงานมาให้เพราะว่ามันเห็นผลลัพธ์จริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนจบด้านนี้มาโดยตรงก็ตาม ทุกคนกรี๊ดมากมาถึงตรง Christmas Market แล้ว แต่ว่าอันนี้เช้าไปหน่อยนะครับ มันก็จะมืดๆเอ้ยไม่ใช่ มันก็จะโล่งๆ เบาๆ นี้เป็นของโปรดเรานะ คือมันจะเป็น feel แบบเป็นแป้งพัฟมาแล้วก็ใส่พวกเนื้อไว้ข้างใน เออ เรียกว่า Yorkshire pudding อืม
ไง
ยังไม่กรอบอ่ะ
ไม่กรอบเหรออ๋อ
อืมชอบอ่ะไม่กรอบ และนี่คือของที่เรารอมาตลอดทริปนะคะ
เนยเขาถามว่าเอาซอสช็อกโกแลตปะ
Fresh Rolls เอ้า
อย่าง ทอส
Welcome to Saint Nicholas Market. ที่นี่คือเป็นแบบที่ที่เราสมัยก่อนอะตอนสมัยเรียนคือจะชอบวิ่งมาแล้วก็มากินนะคะ ฟาลาเฟล อันนี้ที่บอกเลยว่าเป็นฟาลาเฟลที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาในชีวิตนะ ที่ลอนดอนก็หาที่อร่อยกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะมันกรอบแบบกรอบชิบเป๋ง แล้วก็มีร้านขนมค่ะที่ อันนี้คือแบบจากใจคือมันอร่อยมาก เป็นร้านอาหารจีนเวอร์ชั่นราคาถูกนะคะที่
อันนี้ fried
ที่ชอบใช้ เฮ้ย มันไม่ถูกแล้วอะ
ร้อยแปดสิบเจ็ดปอนด์
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไง ข้อสองนะคะ แต่เนยรู้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย คือถ้าจะทำโซเชียลมีเดียใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่าจะทำเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรดี ก็ลองเปิดดูโซเชียลมีเดียของคุณดูค่ะ แล้วดูว่า เอ้ย จริงๆแล้วเราชอบเสพเรื่องอะไรเออคือการที่เราเสพเรื่องอะไรเยอะๆ เราอาจจะสามารถพูดเรื่องนั้นได้เยอะใช่ไหม ก็อาจจะเอามาทำ YouTube อาจจะเอามาทำ Instagram เรื่องนั้นได้ สมมติคุณชอบเสื้อผ้าก็อาจจะแบบเป็นเอ่อ Instagram ที่เกี่ยวกับรวบรวมสถานที่แหล่งซื้อเสื้อผ้าไหมอ่ะ เห็นไหมมันก็เป็นหนึ่งในไอเดียได้นะ อย่างเนยเนี่ยคือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเรื่องการวาดรูปอยู่แล้ว แล้วก็มีความมั่นใจในเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็เลยสามารถเอาเรื่องนี้มาลองทำใน Instagram ได้เลย แต่ถ้าหากว่าไม่มีไอเดียเนยก็มีอีกทิปหนึ่งให้ค่ะ ก็คือลองคิดดูว่าสิ่งที่เราไม่ชอบอะคืออะไร เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเราไม่ชอบอะไรใช่ปะไม่อยากทำอะไรเนี่ย มันก็จะตัด choice ได้ค่ะ พอมันตัด choice ได้เรื่อยๆปุ๊บ แล้วก็เหลืออันสุดท้ายที่รู้สึกว่าอาจจะเอามาทำเป็นโซเชียลมีเดียของเราได้ค่ะ นี่ร้านโปรดของเรา และนี่นะคะ ไอติมสมูนของเราที่เราชอบกินมากๆ
ถ้าชาวเบเทอร์คนไหนเคยเจอปัญหาคล้ายๆกันเนี่ย ลองคอมเมนต์มาเป็นรูปอีโมจินักเรียนดูนะ มาลองเช็คกันดูว่าดิฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่เคยรู้สึกแบบนี้
แต่หลายคนหรือว่าคุณเองอ่ะบางทีก็ ทำไปสักพักหนึ่งใช่ไหม Social media แล้วก็รู้สึกท้อเว้ยมันจะมีช่วงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะช่วงแรกๆมันอาจจะสนุกใช่ไหมไม่ได้แบบว่าคาดหวังอะไรมากเออแต่พอทำไปทำมามันเริ่มคาดหวังเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกท้อได้ วิธีการแก้นะคะสำหรับใครที่อยู่ stage นี้หรือว่าเตรียมพร้อมสำหรับ stage นี้นะนั่นก็คือการลองหาเพื่อนร่วมทางค่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำอะไรคล้ายๆกับเราเนาะหรือว่าถ้าหากใครอยากได้กลุ่มคนที่มีเป้าหมายด้วยกันเนี่ยไปได้ไกลนะคะมีเป้าหมายเหมือนกันแล้วก็เดินทางไปด้วยกันเนี่ยก็สามารถมาลงได้ในคอร์ส Follower to Business นะคะตอนนี้เราอยู่ที่รุ่น สี่ แล้วสามารถดูรีวิวของนักเรียนต่างๆนะคะจากในคอร์สได้จากลิงก์ที่อยู่ด้านบนมุมซ้ายของคลิปวิดีโอได้เลยนะถ้าหากใครทำการบ้านทั้งหมดนะคะแล้วไม่มีผลการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยเนี่ยก็ยินดีคืนเงินภายใน เก้าสิบ วันเลยค่ะเพราะว่าเราตั้งใจอยากจะให้ First Jobber หรือว่าคนที่เอ้ยอยากจะลาออกมาแล้วทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยได้มาลองกันจริงๆแล้วก็ได้ผลจริงๆได้ทั้งรายได้ดีแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะ และแน่นอนว่าเราจะขาดที่นี่ไปไม่ได้นะคะก็คือ uni ของเรานั่นเอง อันนี้เป็นตึกนะคะ Wills Memorial เป็นตึกที่มีเรียนพวกกฎหมายเออพวกวิชากฎหมายแล้วก็มันจะมีห้องสมุดอยู่ข้างในด้วยเออออกแนวขลังๆหน่อยเดี๋ยวโชว์ภาพแปะภาพให้ดู มุมนี้เลยนะคะที่ดิฉันมาถ่ายรูปรับปริญญา เข้าไปดูนี่คือหอไม่ใช่หอเขาเรียกว่าห้องที่เรารับปริญญา ก่อนไปต่อเขาว่ากันว่าถ้าหากใครกดไลค์เนี่ยจะสามารถทำให้ความฝันเป็นจริงได้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น <laughs> ฝากกดไลค์กันหน่อยนะแล้วนอกจากนี้ก็ยังสามารถติดตามความรู้และความรู้สึกดีๆแบบนี้ทุกอาทิตย์ได้ที่ช่องนี้กด subscribe ไว้ได้เลยนะมาไปต่อกันข้อต่อไปกันเลย
และถ้าสุดท้ายเนี่ยทุกคนเริ่มทำ Instagram เริ่มอะไรอย่างนี้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ปะอาจจะเจออีกปัญหาสุดท้ายค่ะนั่นก็คือเกิดความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเปรียบเทียบกับคนอื่น <laughs> อันนี้บางคนอาจจะเป็นบางคนอาจจะไม่เป็นเนาะซึ่งเนยอยากจะให้มองว่าหนึ่งคือมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วสองก็คือการที่คนอื่นอ่ะเหมือนกับไปได้ดีหรืออะไรเงี้ยแล้วเราเปรียบเทียบเรารู้สึกท้ออ่ะโอเคมันอาจจะเป็นความรู้สึกแรกแต่เราสามารถเอาเขาไปเป็น inspiration ได้เหมือนกันว่าเฮ้ยเขาทำได้แสดงว่าเราก็อาจจะทำได้เหมือนกันแถมคนคนนั้นน่ะเขายังเป็น blueprint เนาะเขาเรียกว่าเป็นแผนทางที่เขาเคยทำมาก่อนแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็อาจจะแบบสร้างความสัมพันธ์กับเขาเป็นเพื่อนกับเขาแล้วก็ช่วยกันให้ไปถึงจุดหมายก็ได้ยิ่งมีการแข่งขันเยอะขึ้นกับในวงการอ่ะสำสำหรับเนยนะเนยมองว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันช่วยทำให้วงการเนี่ยไปได้ไกลยิ่งขึ้นสมมุติว่าวงการอาร์ตอย่างเงี้ยคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันมันมันก็จะช่วยผลักดันกันเนาะเอออยาก encourage นะคะว่าถ้าใครถึงจุดที่รู้สึกว่าเปรียบเทียบเนี่ยก็ขอให้สู้ๆแล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติเนาะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันเหมือนกับ toxic กับตัวเองเนาะรู้สึกว่าเปรียบเทียบแล้วมันไม่ช่วยผลักดันให้ตัวเองไปได้ไกลอะไรอย่างเงี้ยเนยแนะนำนะคะจะบล็อกก็ได้อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการดูแลจิตใจตัวเองเนาะแล้วก็คือเราไม่ได้เกลียดเขาหรืออะไร get ไหมคือมันแค่เรารู้สึกว่า
ถ้ามันไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นอ่ะเราก็หยุดไปก่อนก็ได้แล้วค่อยจะมาตามกับเขาอีกทีนึงเมื่อเรารู้สึกดีขึ้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะคะทำอะไรก็ได้ให้เรารู้สึก happy เนาะหรือทำอะไรที่ทำให้เราพัฒนาไปได้ไกลโดยที่ไม่ได้ทำให้ใครลำบากนะจ๊ะซึ่งใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราจะเริ่มทำแบบพวกออนไลน์ตอนนี้มันยังทันหรือเปล่าเออเนยบอกว่าตอนนี้ยังทันนะเพราะอะไรเพราะว่าเริ่มช้าก็ยังดีกว่าไม่ได้เริ่ม <laughs> เก็ตไหมแล้วนอกจากนี้คือการที่มีคนเข้ามาในโลกออนไลน์อ่ะมันมีคนเข้ามาตลอดเวลาอยู่แล้วเราถามว่าคนที่จะอยู่รอดได้อะใช่ว่าคนเก่าๆจะอยู่รอดต่อไหมมันไม่เกี่ยวนะไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าอ่ะเขาจะทำได้ระยะยาวหรือเปล่าแล้วก็ต้องมีการปรับตัวด้วยซึ่งถ้าเห็นเนี่ยจากข่าวมันจะมีพวกแบบเรื่อง Metaverse เรื่องอะไรพวกนี้ที่เกิดขึ้นมาใช่ไหมก็อย่าลืมศึกษาลองหาข่าวใน YouTube อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะดูบ่อยๆนะครับก็จะเป็นการช่วยให้เรามีทักษะมากขึ้นและสำหรับในอนาคตเนี่ยมันจะได้สร้างเป็นอาชีพที่อาจจะได้มาต่างประเทศแบบนี้แล้วก็ได้อาชีพที่แบบมีอิสระตื่นนอนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ นี่นะ สัญลักษณ์ของ Bristol Suspension Bridge สุดท้ายนี้ถ้าใครยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่มีกำลังใจไปต่อหรือว่ารู้สึกว่าขี้เกียจจะเริ่มเริ่มยังไงเป็นคนที่เริ่มสักพักหนึ่งแล้วก็แบบหยุดอะไรเงี้ยซึ่งเนยก็เคยเป็นเนาะก็อยากจะแนะนำว่าให้ลองคิดดูค่ะว่าถ้าสมมติว่าวันพรุ่งนี้ เป็นวันสุดท้ายของเราเนาะที่จะอยู่บนโลกนี้เราจะเสียดายอะไรที่ยังไม่ได้ทำบ้างนะคะแล้วเราจะทิ้งอะไรไว้ ที่นี่ บ้างล่ะ you only have one life ใช่ปะเออมีอะไรก็ลองลองไปเถอะเหมือนอยากให้ลองเพื่อจะรู้ว่าอะไรที่ทำได้แล้วมันดีดีก็ทำต่ออะไรที่ไม่ดีก็แค่ต้องแก้ไขเฉยๆเท่านั้นเองอะคือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะส่วนตัวเนยเองอะก็ยอมรับว่าเป็นคนที่มีต้นทุนมาค่อนข้างโอเคอยู่แต่ถามว่าคนที่มีต้นทุนดีหรือไม่ดีอะสุดท้ายแล้วอะมันขึ้นอยู่กับ mindset ว่าเราอะจะใช้สิ่งที่เรามีทั้งหมดอะแบบมากขนาดไหนก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ้ย purpose ของเราจริงๆอะมันคืออะไรเราจะใช้สิ่งที่เรามีไปต่อได้ยังไงบ้างเพื่อที่จะทำให้ความฝันเราถ้าหากว่าใครอยากทำอาชีพที่มีอิสระได้มาเที่ยวข้างนอกอย่างนี้ ก็ต้องลงทุนลงแรงหน่อยแต่อยากจะให้ enjoy กับ journey นะคะวันนี้ก็หมดแล้วนะถ้าหากใครอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการสร้างรายได้สายครีเอทีฟเพิ่มเติมก็สามารถดู playlist ที่ขึ้นภาพนี้ไว้ได้วันนี้เนยก็ขอตัวลาไปก่อนครับ bye.